เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม Action Sandbox กันอีกแล้วนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับนะเห็นบอกว่ามันมีการอัปเดตมาใหม่ซึ่งก็โอ้โหเยอะเลยนะครับนะไม่รู้ตัวอะไรมาบ้างนะครับมาเพียบเลยนะฮะซึ่งก็นั่นแหละนะครับโอเคเรามาเริ่มเล่นกับ Human Gover คืออะไรวะอุ้ยมนุษย์ไททันเหรออุ้ย อุ้ยโอ้ฉันตัวใหญ่ไหมล่ะไอ้คอยนะครับนะไหนลองเจออุ้ย Stickman เอาดิ เอา แล้วมึงเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ฉันไม่รู้สินะครับนะเอา ไม่ยังมาเดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมวิธีเล่นแล้วไม่ได้เล่นนาน ฉันคือสุดยอดมนุษย์จ้างป่าวะจ้าวะจ้า โอ้แกทำอะไรนะ ฉันเป็นกังฟูเว้ยนะรู้จักกังฟูแพนด้าป่ะจ๊ะว่าเยี่ยหุยอะว่า ว่าจะเดินเข้ามานะเว้ย กูหนีจริงนะเว้ยโอ้ฉันจะเดินหาแกโอ้ยไปแล้วโชคดีฮึบนี่เนี่ยโอ้โหต่อยกลับเป็นไงครับนะโอ้ฝีมือกังฟูแกไม่เบานี่เอาละตาฉันบ้างนี่แน่ ฉันไม่เป็นไรหรอกนี่แน่อ๋อ แม่งโอ้ยแก ทำไมแกพ่นเลือดออกมาวะน่ะ ก็ฉันเป็นมนุษย์กลางป่ายังไงล่ะตาฉันมั่งอย่า เล่นอะไรวะเนี่ยนะครับนะไร้สาระจริงๆเลยนะครับนะเรามาเต้นกันดีกว่าอาสเกมาตาบัสตุมปับอินปัสโตอินกตมาตุมสต็อปเดบาซาบาโตอีดาแกบาตุมตับอิสปะตะโปปะโตปะโยเยโยเยโยเยโอ้โอ้อาจารย์แดงอาจารย์แดงอาจารย์แดงมาแล้วโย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 กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ยเรามาเล่นจริงจังกันดีกว่านะครับนะโอเคนะครับนะส่วนมากที่ผมเล่นนะที่ผมชอบเล่นจะเป็นนี่ไซตามะนะครับนะเพราะว่ามันสุดเจ๋งยังไงล่ะนี่ดูนะครับนะไซตามะบอกฉันจะใช้พลังหิวหาของฉันเอาละสุดยอดพลังพันแม่ของฉันนี่อ่ะอ้าวแม่งบินหนีอะไรวะนะครับนะไอ้นี่บอกอู้อะไรวะตะกี้เสียงอะไรแวบๆฉันว่าฉันได้ยินนะแฮ่ฉันมาแล้วเอาละคราวนี้เอาจริง แกต้องเจอหมัดพิฆาตของฉัน อะไรกันวะโอ้ไม่นะฉันจะขอหนีก่อนละไม่อยู่แล้วไปแล้วเว้ย โอ้โหเจอหมัดวันพันแมนหมัดพิฆาตหมัดซีเรียสนะครับนะตายเรียบร้อย เอาละต่อมาอัปเดตต่อไป มีอะไรอีกนะมีพวกฮาโลวีนว่ะ แก๊งกวนฮาโลวีนคืออะไรพวกนี้ทำอะไรได้ เฮ้ย อ๋อมันร้องได้นะครับนะ เฮ้ย แมวฮาโลวีนนะครับนะ บ้าบอดีไว้เฮ้ยนะครับนะแมวฮาโลวีนอ่ะขับรถดูดิไอ้หำแมวบอกได้เลยเดี๋ยวขับรถให้นะครับนะเดี๋ยวฉันจะแว้นรถเองมาแล้วจ้ายูฮูดีขี่รถเว้ยเฮ้ยไปแล้วโชคดีขับยังไงวะ ขับไงโอ้โหไปแล้วนะครับ แมวสายซิ่งนะครับนะ กูลืมไปมันไม่มีเบรกรถคันนั้น ชิบหายแล้ว ตูมนะครับนะเรียบร้อยไม่รอดแล้วต่อมาค้างคาวอ๋อแล้วก็พวกอาวุธนะครับนะ มันเป็นตัวละครพวก8บิตนี่หว่าแบบในเกมตู้อะนะครับนะ นะครับนะดูมันดินะครับงงมากอันนี้คืออะไร A D A D คืออะไรอ่ะโอ้ยไม้กวาดเฮ้ยมีไม้กวาดด้วยไม้กวาดแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ท่านผู้ชมดูโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะเดี๋ยวก่อนนะต้องให้ใครขี่ดีวะ เอาให้อะไรเอาให้มัมมี่ขี่ดีไหมมัมมี่จะเป็นไงมัมมี่บอกอู้ฉันมาแล้วฉันคือมัมมี่ ขี่เหินเวหาเจ้าโอ้โหนะครับโคตรเจ๋งโอ้โหฉันมาแล้วฉันคือแฮร์รี่พอตเตอร์มัมมี่นะครับนะ <laughs> พ่อมดมัมมี่มาแล้วจ้านะครับนะให้มันเจอกับตัวอะไรดีท่านผู้ชมให้มันเจอกับมนุษย์หมาป่าแล้วกันมนุษย์หมาป่าบอกเอาล่ะฉันจะกินแก ขอหอนก่อนนะครับมัมมี่ก็บอกแฮ่กูก็หอนได้เหมือนกันนี่เสียงหอนกูเป็นไงล่ะนะเสียงหอนกูเป็นไง ดูเหมือนคนขากเสลดยังไงไม่รู้นะครับนะ ดูมันไอ้นี่หมอนี่บอกโอ้อะไรของมึงวะเนี่ยไอ้ห่าดินะครับนะตากูร้องมั่งร้องแข่งกันนะครับนะอีกคนนึงก็แหว อีกคนนึงก็หอนเอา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  เอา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  เห็นไหมล่ะจอกูฟ้าเลยเพราะมึงเลยเอาล่ะกลับมาจุดเดิมนะครับนะตะกี้มันได้เพิ่มอะไรเข้ามาปะนะครับนะอาวุธใหม่นะครับอาวุธใหม่อันนี้ทำอะไรได้นะครับนะหมาป่าบอกโอ้ฉันมีอาวุธนี้มันสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเอาละอาวุธของฉันไซเบอร์ซิมเปอร์คอปเต้พาวเวอร์พูดไปบัวแล้วกูเอาละเอาละตูมโอ้ยนะครับนะคืออะไรโอ้หลุมดำนะครับนะเฮ้ยมัมมี่กูกลายเป็นกะโหลกเลยตะกี้คุณเห็นไหมนะครับนะโอ้โหนะครับนะใครตกเข้าไปคือตายเหรอนะครับนะไหนลองเอาแดกคูล่าดูดิแดกคูล่าทำอะไรได้แดกคูล่าบอกนี่ มึงเอากูมาทำไมแดกคูล่าต้องเดินเมา นะครับเรียบร้อยแดกคูล่ากูตายยมบาลมารับตัวนะครับโอ้แกทำชั่วไอ้แดกคูล่าชอบกินเลือดคนจิ้มตูดมันจิ้มตูดมันจิ้มตูดจิ้มตูดมัน จิ้มตูดโอ๊ยปล่อยสินี่เนี่ยจิ้มตูดมันเอาละฉันจะกลับแกเอากลับแกเข้านรกไปละโชคดีลอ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 แกกลับเข้าบ้านฉันซะ แกยังไปไหนไม่ได้นะไอ้ยมบาลบ้าโอ้ยใครวะใคร ฉันจะเอาร่างมันแกมีปัญหาไหมฉันมีปัญหาสิแกต้องมาเจอกับฉันฉันจะเอาร่างมันต่างหากนี่เอาละเว้ยนะครับโจรสลัดกับโยมบาลนะครับนะแม่งแย่งร่างแดคูร่านะครับบ้าบอดิฉันจะขี่หัวแกนะครับโอ้ยมึงบังหิวกูทำไมเนี่ยเฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยแกนี่โยนหอกใส่แม่งเลยนี่แน่โอ้เป็นไงล่ะโอ้บ้าจริงไอ้ไฟเอ้ย เรียบร้อยนะครับนะฉันเป็นถึงระดับยมบาลนะเว้ยเฝ้านรกเกรงใจฉันบ้างถึงหน้าตาฉันจะมุ้งมิ้งน่ารักแต่ฉันก็ต้องขอบอกเลยว่าฉันโคตรโหดเลยดูเสียงจริงๆของฉันนะ นี่ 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 นี่เป็นไงนี่เสียงจริงของฉันเวลาฉันโกรธฉันจะโยนหอกใส่มันนี่ไม่ได้ก็จิ้ม เจ๋งไหม ดูนี่จะ นี่แน่นี่โยนหอกโอเคเอาละฉันคือซาตานสุดโหดเอ้ยไม่ใช่ยมบาลขอโทษครับซาตานผมไม่ได้จะเรียกชื่อท่านผมพูดชื่อตัวเองผิด เอาละต่อมานะครับมี AI แบบไหนมาครับ AI ก็คือตัวละครที่มันสามารถเล่นเองได้นะครับนะที่มาเพิ่มคือหอยทากนะครับนะ ดูหอยทากทำอะไรวะน่ะอุ้ยหอยทากกินศพอุ้ยหอยทากกินศพเฮ้ยอะไรวะน่ะ มันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรท่านผู้ชม มันทำอะไรมันอ่ะ มันทำอะไรอ่ะมันเป็นหอยทากแบบหอยเชลล์หรือเปล่าอ้าวโอ้ตัวอะไรเนี่ยอยู่ดีทำไมมันมา อยู่กับฉันได้วะเนี่ยโอ้ยมันคือตัวอะไรวะเนี่ยออกไป ออกไปนะครับนะฮ่าโอ้อ้าวอ้าวอ้าวออกไปโอ้ยรำคาญเว้ยเฮ้ย นี่โยนทิ้งแบกเลยมานี่อาวุธเอาหยิบไม่ทันเอาไหมนี่โอ้นี่คือการเรียกอาวุธของฉันโอ้ไอตรงนี้น่าจะเป็นเมนหลักของคลิปนี้นะครับนะไอซาตานเราเอ้ยไม่ใช่ยมบาล เอาละต่อมาใครจะมาเจอกับซาตานนะครับนะเอาเป็นไก่แล้วกันนะครับตอนนี้ไก่บัก โอ้ไอไก่ตัวนี้น่ากินไปเฮ้ยนะครับนะดูซิมันทำอะไรได้นะครับนะ โอ้ยมันขันเว้ยเฮ้ย นี่โยนใส่แม่มเลยอ๋อเลิกลองไปละมึง เฮ้ยมันคือไก่ผีสิงโอ้ไอ้บ้าเอ้ยอย่างนี้ต้องเจอนี่ระเบิดจากฮาโลวีนโอเคเอาละกด F นี่แล้วก็โยนใส่มันเลยนี่เป็นไงไอ้ไก่โง่อ้าวแม่งโยนผิดอีกมาดิมาดิดูใกล้ๆอ้าวระเบิดไม่ทันนะครับนะโอ้ยฉันต้องใช้แผนใหม่แล้วอ่ะเอาเป็นนี่แล้วกันนี่เอาละมาพร้อมลุยเอาละโอเคจากนั้นก็เลงแล้วก็ยิงปั๊มนี่เป็นไงไก่อ้าวยิงไม่โดนอีกโอ้ยเอาไหมขอระยะแบบเดิมขอแบบเบิ่มๆเอาล่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอเดินแป๊บโอ้ยโอ้โหฉันเนี่ยทำไมตะมุตะมิอย่างเงี้ยโอ้โหดูท่าเดินฉันสิเมื่อไหร่จะเดินถึงว่าในชาตินี้โอเคไม่สนใจละยิงแม่มเลยนี่แน่ฮ่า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 โอ้โหเป็นไงล่ะนี่คือร่างแท้จริงของฉันตัวฉันดำปีเลยแล้วอาวุธฉันเรียกมาได้ตลอดอาวุธฉันไม่มีวันพังนี่โอ้โหสุดยอดไหมล่ะมาดิลูกพ่อมาดิอ้าวไอ้ลูกพ่อเอาลูกพ่อพังนะครับอู้โอ้อะอ้าวจำได้แล้วอ้าวเสือกไหม้คามือกูโอ้ยไหม้คามือฉันโอ้ยมันร้อนมันร้อนมันร้อนโอ้ยจะจับดิจะจับดินะครับนะ ไอยมบาลเนี่ยนะครับอ้าวตายเลยนะครับนะตาย อ้าว ในนี้มันมีเข็มชุบไหมเข็มชุบแบบซาตานอะมีไหมนะครับนะแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยเอ้ามีเพกาวด้วยเฮ้ยมีเพกาวด้วยท่านผู้ชมโคตรเจ๋งนะครับ
เพกาวอะไรของมึง background ไอ้ไฟ
ครับโอ้โห เจ๋ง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 อ่ะแล้วต่อมานะครับมินิเกมของมันนี่ก็ ทำมาใหม่ด้วยนะครับการอัปเดตครั้งนี้ก็คือแบบโอ้โหโคตรบ้าเลยอันนี้คืออะไรอ่ะนะครับนะให้กด1ไม่ได้ก็2ตามที่มันบอกนะครับเอ้ยเกือบกดไม่ทันอ่ะ1นะครับนะ อ่ะ2อ่ะเฮ้ย อ่ะ2อ่ะ1อ่ะกดทันอยู่แล้วง่ายๆมีแค่2ตัวเลขนะครับนะไม่สับสนนะครับนะโอเคนี่ อ่ะเจ้าโอ้กูตายแน่เลยกูเป็นนักโทษโอ้ใครบ้าพามาเล่นเกมนี้วะเนี่ยโอ้ชัด อ่ะกดไม่ทันแล้วอ่ะตายนะครับนะ เอ้า นี่อ่ะ ฉันยังกดได้แล้วกันฉันเป็นผีฉันยังกดได้นะครับนะเอากดผิดคือกูตายใช่ไหมเนี่ยโอ้โห นะครับโคตรโหดเลย อ่ะแล้วต่อมาฮาโลวีนของเรามีอะไรใหม่นะครับนะมีแฟรงเกนสไตน์มีแดคูราอันนี้เล่นไปแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยรองเท้าสกีว่ะนะครับนะมีนกแก้วด้วยอุ้ยโอ้แฟรงเกนสไตน์บอกอู้ฉันไม่เคย ขี่อย่างนี้เลยนะครับเอาโหเอานะครับนะโอ้โหดูท่าเดินนะครับโอ้โหไหลไหลไหลเกมนี้แม่งสร้างสรรค์กับเพโพเพกาเลยเนี่ยนะครับนะดูดิโอ้โหฉันไหลแล้วฉันเล่นเป็นแล้วฉันเล่นคล่องแล้วโอ้โหขอหยุดก่อนนะพระเจ้าว้าวว้าวว้าวมันไหลดีมากเลยวู้ฮู้วู้พระเจ้าวู้ฮู้ อ้าวท่านผู้ชมมันไปไม่กลับมาเลยว่ะนะครับนะ นะครับผมไม่รู้มันไปไหนของมันแล้วนะครับนะตอนนี้มันหายไปแบบ กูบอกไม่ทัน สนุกมากเลยคอย นะครับ นะครับไหนไปดูความสนุกมันดิ มันอยู่ไหนวะมันไปนานจังเลยวะนะครับนะ อ้าว โอ้แม่ฉันไปเร็วเกินนะครับนะนี่คือสกีผีสิงนะครับนะ นะครับอ่ะเรามาเอาใหม่นะครับมาดูภาพสโลกันช้าๆนะครับนะว่าความเร็วของ ไอสกีนี้มันจะเร็วแค่ไหนนะครับนะมาดูกันนะครับอ่ะไหนดูดินะครับนะมันช้าจังเลยวะทำไมมันมาช้าจังเลยโอ้จ้ะกูบอกไม่ทัน กูตกใจเลย นะครับแฟรงเกนสไตน์คือโอ้โหสกีแม่งมาแรงเกินนะครับมีแต่ขาโอ้ฉันเหลือแต่ขาบ้าจริงแต่ไม่ต้องห่วงฉันเป็นแฟรงเกนสไตน์ตัวฉันต่อยัดใส่เข้ามาได้ อ่ะเอาใหม่นะครับคราวนี้ผมจะกด slow ดูครับดูความเร็วมันนะครับนะมันจะเร็วแค่ไหนแล้วผมจะหยุดได้หรือเปล่านะครับมาดูกันปะจ้าโอ้โห ฉันโดนแล้วโดนเต็มๆเลยโอ้โหฉันไปละโชคดีมึงยังไปได้อีกเหรอนะครับนะไอชิบหายนะครับ อ่ะต่อมาเจ้านี่คือหุ่นกระดูกนะครับคืออะไรอ่ะนะครับนะกดหนึ่งทำอะไรได้อ่ะนะครับนะปะจะปะจะอุ้ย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 ฉันต่อได้ยังไงล่ะ นี่ตาเรืองแสงได้ด้วย นี่เป็นไงแสงคำรามฉันน่ารักไหม นี่เป็นไงล่ะนะครับนะตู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 จัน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 นี่ step การวิ่งของฉันโหดไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่าเป็นใครก็ต้องกลัว
โอ้กลัวตายแหละนะครับผมว่าไอ้หมอนี่มันวิ่งช้าเกินไปว่ะนะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะเอา นี่ละกันไหม เอานี่ให้มันไหม
โอ้ฉันขี่ได้แล้วโอเคเอาละฉันจะลอยไปแล้วฉันจะลอยไป
พี่เสกให้เป็นไมบูฮักกิโยฮัฟโฟฟโนนะครับนะจะเสกมารักกับนูให้พี่มาเป็นบจูมากู้นะครับนะกูร้องไม่เป็นนะกูร้องไม่เป็นนะจริงๆนะครับนะ
โหฉันร้องเป็นนะเดี๋ยวฉันร้องให้ดู
กูร้องได้แค่นี้แหละนะครับนะไม่เอานะครับนะอันนี้เลอะเทอะไร้สาระนะครับนะต้องเป็นอะไรดีนะครับนะ อ้าวมึงเป็นไรอ่ะไอ้กระดูก
โอ้ฉันพักผ่อนน่ะ แต่ถ้าอยากให้ฉันกลับมาก็ได้นี่อย่า ฉันกลับมาแล้ว
โอ้ยมึงมนุษย์โคตรเจ๋งเลยว่ะมนุษย์โครงกระดูกแม่งโคตรเท่นะครับนะอ่ะเอาละอ่ะให้มันใส่สกีนะครับนะ
จุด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 โอ้ฉันรู้สึกว่าฉันไปง่ายขึ้นว่ะพวกโอ้ความเร็วของฉันมันสุดยอดนะครับนะ
โอ้โหดูมันวิ่งนะครับนะดูมันวิ่งดูมันวิ่งดูความเร็วมัน
โอ้ฉันไปไหนแล้วเนี่ย
มันไปไหนของมัน แม่งไปเร็วเกินนะครับนะมึงตายแน่บักกระดูกเป็นไงล่ะนี่ตัดภาพมาเป็นอย่างนี้เลย
ไม่ต้องห่วงฉันนะโอ้สามารถสร้างร่างได้นี่ตัวฉันสามารถต่อกันได้
แต่มึงตอนนี้ตัวมึงไม่ได้อยู่ด้วยกันนะขามึงอยู่นี่นะขามึงอยู่ที่ตัวหัวมึงอยู่กับนี่นะครับนะแขนขาเนี่ยอ่ะมึงอาจจะต่อได้ก็จริงแต่มันจะต่อ วิ่งเข้ามาหากันไม่ได้แบบในหนังนะครับนะมันต้องอยู่ใกล้กันประมาณมันถึงจะต่อกันได้นะครับนะไหนลองดูดินะครับปึ๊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 บอ้าวต่อกันไม่ได้แล้วนะครับนะโอ้โหนะครับเสื่อมสมรรถภาพนะครับนะเรียบร้อย ไอโครงกระดูกผม
เอาล่ะอย่างนั้นถึงเวลาที่จะต้องรถไฟผีสิงมาแล้วนะครับนะ
รถไฟทำอะไรได้ นะครับนะทำอะไรได้อะ อะไรอ่ะ โอ้ ว้าว รถไฟทำได้แค่นี้นะครับนะก็แค่มันฉึกฉักปูนๆนะครับเป็นรถไฟของเล่นด้วย
เอาล่ะงั้นต้องแม่มดแล้วแหละแม่มดบอกฉันจะช่วยเธอเองนะเอาล่ะ
อ้าวอีแม่มดเป็นไรอ่ะ เฮ้ยแม่มดเป็นไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ย ผมกดท่าหนึ่งนะครับมันเป็น skill เดียวกันกับไอโครงกระดูกแล้ว <laughs> ไอโครงกระดูกบอกโอ้ยปล่อยฉันออกไปอีแม่มดตัวฉันฟิวชั่นกับแกแล้วเนี่ยนะครับนะ ดูดินะครับนะ ถ้าไอตัวนี้มันไปอยู่ใกล้กับใครมันจะไปฟิวชั่นกับคนคนนั้นนะครับดูดิดูดิดูดิแม่งบ้ามากดูดิมันไปต่อตัวกันเลยอ่ะนะครับนะแม่มดบอก
เอาละฉันจะเอาจริงแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยกระดูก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 ผีสิงไอ้บ้า นะครับโอเคแม่มดทำอะไรได้นะครับมาดูกันนะฮะแม่มดกด E ได้นะครับกด E ปุ๊บอ๋อเพื่อทิ้งหมวกนะครับนะโอเคแล้วกด1ล่ะ
ก็แค่หัวเราะนะครับแม่มดทำได้แค่นี้ครับนะเพราะว่าจริงๆมันมาพร้อมกับนี่ขี่ไม้โอ้โหโคตรเท่แม่มดบอกฮ่าเป็นไงล่ะชัดสุดยอดไหมเย้ ยูโอ้
โอ้ยแม่งตัวกูติดกับมึงแล้วไอ้แม่มด
เรียบร้อยอ่ะเอาใหม่เรามาเริ่มกันใหม่นะครับนะปึ๊บอ่ะนี่แม่มดนะครับนะมีฉึกฉักปูนๆอ่ะอะไรก็ไม่รู้อ้าวมั่วกันไปใหญ่แล้วอ้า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 วไม่รู้แหละยังไงแล้วครับตอนนี้อ้าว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 เอามั่วกันไปใช่ใหญ่แล้วเอาเอาเอารถไฟก็ไปตามรถไฟละเอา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 มั่วแล้วเอาเอาไอ้บอก
ฉันควบคุมอะไรไม่ได้ มันไม่ใช่ของฉัน
แม่มดนะครับนะแม่มดเวอร์ชันไฮเทคนะครับขี่เจ็ตแลกนะครับนะเอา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 มั่วกันไปใหญ่แล้วโอ้ นี่มันหมดยุคแล้วนี่ต้องขี่เฮลิคอปเตอร์นะครับนะซึ่งใครจะขี่ว่าตัวเล็กขนาดนี้
ว้าก็ต้องเป็นฉันยังไงล่ะโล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 เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยไอ้พวกนี้น่ารำคาญเฮ้ยอย่างนี้มันต้องเจอนี่แน่จิ้มหัวแม่งเลย
แม่มดบอกจะทำฉัน
โอ้ไอ้บ้าเอ้ยจิ้มหน้าฮบจิ้มหน้าเป็นไงล่ะจิ้มหน้าฮบปล่อยเดี๋ยวนี้หมดโอ้ยปล่อยเดี๋ยวนี้นะเว้ย
เธอจิ้มคอฉัน
โอ้ยปล่อยอ๋อหนังบ้าปล่อยออกเดี๋ยวนี้อย่า แม่งไม่ออกว่ะ
เฮ้ออ่ะถอดหมวกมันออกเฮ้ยปะโถเอ้ยปะจัก เอา นี่แม่มดมันขี่เอานี่แม่มดมัน ท่านผู้ชมแม่มดมันขี่ <laughs> มันขี่นั่นของซาตานว่ะ
ซาตานบอกเอาของของฉันคืนมาเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
โอ้โหดึงไม่ไปนะครับที่จริงกดหนึ่งก็ต้องไปนะครับนะถ้ามันเรียกคือต้องไปนะครับนะแต่นี่คือแม่งไม่ไปว่ะอ่ะมาแล้วนะครับนะ
นี่มาแล้วจะปัดชุบจับโอเคเอาละเฮ้ยไอ้บ้านี่จิ้มหัวทีหนึ่งจิ้มหัวทีหนึ่งโอเคเอาละฉันจะปล่อยมันไปโอเคนี่โยนไปตรงนู้นก่อนโอเคเอาละสิ่งที่ฉันรอคอยนั่นก็คือสิ่งนี้ฉันจะขี่สิ่งนี้เอาละฉันจะเกาะมันไว้เกาะยังไงวะโอเคไม่สนแหละฉันอยู่ด้านบนแล้วก็ถือว่าขี่แล้วแหละนะโอเคกด I คืออะไรโอเค นี่โอ้โห
สู่ความว่างไก่พรอยากเห็นยมบาลบินได้นะครับนะยมบาลกูเป็นไงนะครับอ้าวยมบาลกูตกอ้าวเครื่องบินตกด้วยนะครับนะ
เฮ้ยฉันต้องใช้เวลาเดินนานแกรู้ไหมเนี่ยเฮ้ยชิบหายหัวแม่มดมึงมาจากไหนวะเนี่ยเอาละฉันใช้เวลานานเวลานี้เพื่อพักผ่อนปะโถเอ้ยก็จะเดินถึงแม่งเอ้ย5 เมตรใช้เวลา5 ชั่วโมงโอเคเอาละ ฉันจะขึ้นไปด้านบนใหม่นะและจากนั้นฉันก็จะ ร้องอย่างนี้
ไม่ใช่ละนะครับนะกด J J คืออะไร J คืออะไรโอ้จะโอ้ย นะครับ
เอาใหม่เอาใหม่ฉันขอโทษนะเจ้าเครื่องบินน่ารักสุดจิ๋วโอเคฉันจะเกาะนายไว้อย่างนี้
แล้วมันมี มีของที่เอาไว้ล็อกแบบ People Playground ปะอยากรู้นะครับนะอันนี้คืออะไรอ่ะอุปกรณ์เหรอคืออะไรอ่ะลองเสียบดูดิ ปึ๊บอุ้ยจ้ะอุ้ย
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ฉันไม่ต้องใช้แล้วเฮลิคอปเตอร์มันกล่องของขวัญของเทพเจ้าคอยนี่นาขอบคุณครับเทพเจ้าคอยผมทำบินได้แล้วนะครับนะไหนโอ้ฉันบินได้โอ้โห
โอ้โหนะครับนะ อยมบาลแม่งกลายเป็น เทวดาบวก นรกนะครับรวมกันนะครับนะ
ดูดิโอ้โหฉันลอยได้ฉันบินได้แล้ว
โอ้โหนะครับนี่คือกล่องของขวัญนะครับนะ โคตรเจ๋งดูดิมันทำอะไรได้แต่ละอย่างนะครับนะ นี่อ่ะโยนใส่หัวมึงได้แล้วกันนี่แหละโอ้ไม่โอ้ย เอา แล้วนี่ทำอะไรได้เอาไปใส่หน้าเหรอโอ้โหของแต่ละอย่างนะครับในการอัปเดตฮาโลวีนคือเจ๋งมากอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย คืออะไรอ่ะ
แกคืออะไรอ่ะฉันอยากรู้ จะร้องอย่างนี้นานไหมอ่ะฮะ โอ้บอกฉันมานะเว้ยฉันเริ่มหงุดหงิดแล้วเดี๋ยวฉันจะทุบแกทิ้งนะเว้ยเฮ้ยฉันไม่เคยเจอของเล่นอะไรอย่างนี้มาก่อน
แต่ดูไปดูมานะครับนะยมบาลนี่มันก็เหมือนครึ่งคนครึ่งเด็กยังไงไม่รู้นะครับนะเป็นครึ่งยมบาลครึ่งเด็กด้วย
โอ้ฉันเริ่มหงุดหงิดแล้วนะเว้ย โอเคมันหยุดแล้วนะครับนะมันต้องเจอเสียงของฉันเป็นไงล่ะเสียงของฉันทำให้แกกลัวใช่ไหม นะครับนะเอาล่ะฉันจะเดินไปที่อื่นแล้วโอเคฉันจะขี่ดิไปแล้วโอ้โห ไป
โอ้โหแป้งไปกลับด้านด้วยนะครับนะ
โอเคสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะใช่ไหม หรือว่ามีเสียงอะไรวะ
ตัวอะไรมากินกู บ้าจริงตัวบ้าอะไรวะ มันโดนอะไรวะน่ะนะครับนะโอ้โหกูโดนโอ้โห SCP 096 แดกนะครับนะโอ้ปล่อยฉันนะเว้ยกูตายแล้วนะครับนะร้องไม่ได้ด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับ <laughs> ยมบาลกูโดน SCP แดกนะครับโอ้โหช่วยด้วยโอ้โหอาจารย์แดงอาจารย์แดงเย็บขามันเย็บโอ้เย็บขามันโอ้นะครับนะไอ้นี่บอกอุ้ยไปนะเว้ย เรียบร้อยโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเท่านี้ครับในการเล่น Action Sandbox นะครับนานๆทีเล่นทีนะครับก็เอาให้ฮาไปเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ bye